สวัสดีครับ เอฟ ซี ฮานอยทุกท่านครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี พอพารวยที่รักทุกท่านครับ พบกันเช่นเคยครับแนวทางตัวเลขการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาล พื้นบ้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งฮานอยลาวพัฒนาเนาะพบกันทุกวันไม่มีเว้นวันหยุดราชการเลยทีเดียวนะครับ พบกันในรอบของวันที่ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ เป็นวันพุธนะครับกลางสัปดาห์อีกแล้วนะครับ วันพุธมีลาวพัฒนาเนาะ แนวทางทั้งฮานอยสี่นอยและลาวพัฒนาจะเป็นยังไงนั้นจะเฮงจะปังแค่ไหนพรุ่งนี้ มาลุ้นกันต่อ ก่อนอื่นต้องมาสรุปแนวทางของวัน อังคารที่ เจ็ด กันว่าใครเฮงกระปังสี่นอยนะครับ เฉพาะกิจครับบนมา แปดหกสี่ ล่างมา สามเจ็ด นะครับ พิเศษบนมา ศูนย์แปดเก้า ล่างมา เก้าสาม ปกติบนมา ห้าสองห้า ครับมาตัวเดิมเลยนะ ล่างมา สองสาม นะครับ วี ไอ พี ครับโจรสี่ร้อยครับ สี่ศูนย์ศูนย์ ล่าง ศูนย์แปด นะครับ นะ ศูนย์ วี ไอ พี ศูนย์ ก็มารัวๆครับบนล่างเลยนะครับ เด่นดุดเนาะวันนี้เด่นไม่มาเลยมารอบสุดท้าย วี ไอ พี เนาะ แต่เหนือสิ่งอื่นใดนะครับวินเลขเด่นรอบนะครับอย่างที่แอดเคยแจ้งเนาะ นะครับ เด่นรอบนี่มาอยู่นะ สองห้า นะครับ สองห้า แปดเก้า นะครับ ศูนย์แปด มาอยู่นะนะครับ อ้าวก็เฮงก็ปังก็แสดงความยินดีกับคนเฮงที่ปังเนาะนะครับ ศูนย์แปด ก็มาตรงๆนะครับ เก้าแปดแปดเก้า มาตัวกลับนะครับ เก้าสาม มาตัวตรงเลย หกสี่ ก็มาตัวกลับนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับ เอฟ ซี ที่เฮงที่ปังในสี่นอยในรอบวันอังคารนะครับ ดูแนวทางของวันพุธที่ แปด มิถุนายนครับ วันพุธมีลาวพัฒนาเนาะใครจะเฮงจะปังก็เดี๋ยวมาลุ้นกันต่อนะครับ ก็แสดงขอแสดงความยินดีกับคนเฮงที่ปังในสี่รอบของฮานอยวันที่เจ็ดเนาะนะครับมาตามต่อของรอบวันที่แปดกันดูนะครับ เช่นเคยครับ เด่นเบิ้ลก็ให้หกหกสองสองเนาะนอกตารางให้หนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ด อันนี้ให้ไปเลยนะฮะวันพุธเพราะมีลาวด้วยเนาะจะได้เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันจะได้จับชุดนอกตารางชนลาวได้ด้วยเนาะนะลาวมักจะมาชุดนอกตารางกับ นี่อยู่นะนะครับถ้านี้ไม่เข้าถ้าลาวตรงๆไม่เข้าก็มาชุดนี้เนาะก็ลองดูนะครับเลขกำลังวันก็วางให้จับดูลาวมาทุกทุกวันอยู่นะนะครับ ส่วนเด่นรอบนะครับก็คิดว่าน่าจะปังกว่าเมื่อวานนะครับวันนี้ตั้งใจจับอยู่นะครับ ส่วนตัวที่ชื่นชอบก็ติ๊กให้เน้นให้นะครับช่วงนี้ต้องระวังนิดนึงนะฮะ มันจะออกซ้ำๆนะครับอย่างเมื่อ เมื่อวันที่ วันที่เจ็ดที่แปดเนี่ยนะครับห้าสองห้านี่มาสองรอบเลยเนาะ วันที่เจ็ด ห้าสองห้ามารอบ วี ไอ พี นะครับ วันที่แปดเนี่ยห้าสองห้ามาในรอบของปกตินะครับอ้าว อ่ะมาลุ้นกันต่อครับก็ใครจะเฮงจะปังกับสี่ทะสี่นอยและลาวพัฒนาเนาะลาวพัฒนาก็ ชุดสองตัวน่าจะมีเฮนะครับส่วนชุดสามตัวก็น่าจะมีลุ้นเนาะหลังจากที่รอบที่แล้วชุดสามตัวนี้แม่ ขาดไปตัวหนึ่งเนาะ ก็ ให้หนึ่งหกแปดถ้าเป็นหนึ่งหกศูนย์เลยเจ๋งๆเลยเนาะเอา ลองดูครับยังไงก็ขอให้เฮงให้ปังถูกหวยรวยเงินนะครับทุกรอบว่าจะเป็นฮานอยลาวพัฒนานะครับเนาะหรือว่าหุ้นรอบต่างๆก็เอา เฮงๆรวยๆถูกเงินถูกหวยรวยเงินทุกทุกทุกคู่ทุกคนนะครับเด้อสวัสดีครับ